เราจะมาดูตัวโจทย์นะครับผมของฟังก์ชัน exponential แล้วก็ logarithm นะครับสำหรับข้อนี้นะครับ เอามาจากข้อสอบวิชาสามัญนะครับ ปี หกห้า ก็คือให้ก็คือวัดได้ทั้งสองเรื่องเลย ก็คือวัดทั้งเรื่องฟังก์ชัน logarithm แล้วก็วัดทั้งเรื่องฟังก์ชันของ exponential ก็คือข้อแรกก็บอกว่าให้ a แทนเซตคำตอบของ log log หกสิบสี่ลบด้วย log log สี่เท่ากับ log x ซึ่งสังเกตว่ามันเป็นการใช้ในเรื่องของ log ซ้อน log นะครับ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ บางทีอะครับเทคนิคในการทำโจทย์พวกนี้เราอาจจะมองตัวเลขที่มันหลาย ๆ ชั้นนะครับ ที่มันดูซับซ้อนมองเป็นก้อนตัวอักษรใดตัวอักษรหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเรามองว่า log หกสิบสี่ ตรงนี้นะครับ มองเป็น a และก็ log สี่ ตรงนี้มองเป็น b นะครับ เราถ้าเราจำจากคลิปที่แล้วได้นะครับ มันจะมีสมบัติลอการิทึมข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ log a ลบด้วย log b จะมีค่าเท่ากับ log a หาร b นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราแทน a ด้วยอะไรครับ แทน a ด้วย log หกสิบสี่ แล้วก็แทน b ด้วยอะไรครับ แทน b ด้วย log สี่ นะครับ แล้วเราก็เอามาแทนลงในสูตรตรงนี้นะครับ เราก็ได้ว่า log ของอะไรครับ log ของ log หกสิบสี่ เพราะว่าเราให้ log หกสิบสี่ เป็นค่า a เนาะ แล้วก็ลบกับ log ของอะไรครับ log ของ log สี่ นะครับ ตรงนี้เราก็มองว่าตรงนี้นะครับ เป็นค่าอะไรครับ เป็นค่า b เท่ากับ log a ส่วน b ก็แทนเข้าไปเป็น log หกสิบสี่ ส่วนด้วย log สี่ แล้วไงต่อครับ ถ้าเราจำได้นะครับ มันจะมีสมบัติอีกสมบัติหนึ่งนะครับ ที่เราได้เรียนกันไปในคลิปที่แล้วเหมือนกัน ก็คืออะไรครับ ก็คือถ้าเป็น log สองอันละหารกันนะครับ ก็คือ log a หารด้วย log b แบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ โดยที่ฐานตรงนี้นะครับ เป็นฐานเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่เขียนก็ถือว่าเป็นอันรู้กันว่าเป็นฐานสิบนะครับผม ก็จะได้ว่าอะไรครับ ก็คือมันก็คือ log a ฐาน b นั่นเองครับผม ก็คือเอาตัวเศษเป็นเลขหลัง log แล้วก็เอาตัวส่วนเป็นฐานแบบนี้นั่นเอง ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็คือเราเอามาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ log หกสี่หารด้วย log สี่นะครับ ก็แปลว่าถ้าเราแทน a เป็นหกสิบสี่เข้าไป แล้วก็แทน b เป็นอะไรครับ แทน b เป็น log สี่เข้าไป ก็ได้ว่ามันก็คือ log หกสิบสี่ฐานสี่นั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเนาะ แปลว่าไอ้ที่ไฮไลท์สีส้มตรงนี้นะครับ log หกสิบสี่หารด้วย log สี่นะครับ มันก็คือ log หกสิบสี่ฐานสี่นั่นเองครับ แล้วไงต่อครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ดูด้านขวาด้วย ในการเขียนสมการเนาะมันก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา ซึ่งตรงที่เราเขียนทั้งหมดมันคือฝั่งซ้ายเนาะ ก็แปลว่า เราก็ต้องเขียนในเรื่องของฝั่งขวาด้วย ก็คือฝั่งขวาก็คือ log log หกสิบสี่หารด้วย log สี่ก็คือ log x นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเท่ากับ log x นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า แล้วเราก็เทียบกันว่าทำยังไงต่อนั่นเอง แป๊บหนึ่งนะ อ่า ยังไม่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ก็แปลว่าจากบรรทัดนี้นะครับ จากบรรทัดนี้นะครับ เราแก้ไอ้ตรงเนี้ยได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ log ของ log ฐานสี่ของหกสิบสี่เท่ากับ log x นั่นเอง แล้วยังไงต่อครับ แล้วก็ หลักการง่ายๆก็คือว่า จากตรงนี้นะครับ เขียนเป็นแบบนี้เนาะ อย่าลืม อย่าลืม log log ตรงนี้ด้วย log log x ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย แล้วไงต่อ เราสังเกตเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวามันมี log เหมือนกัน ก็สามารถตัด log กันได้ ก็จะเหลือเป็น log สี่ หกสิบสี่ เท่ากับ x ซึ่งหกสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ มันคือสี่กำลังสามเนาะ ก็คือ log ฐานสี่ สี่ยกกำลังสาม เท่ากับ x ในเรื่องของสมบัติเลขยกกำลัง เอ้ย สมบัติของ log มีอีกสมบัติหนึ่งที่เรารู้ก็คือ log a ยกกำลัง n เราสามารถโยกเลขชี้กำลังไปด้านหน้า log ได้ก็จะเป็น n log a นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะโยกเลขสามไปนะครับ โยกเลขสามไปก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็นสาม log ฐานสี่ สี่ แบบนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ x แล้วยังไงต่อครับ แล้ว สังเกตเห็นไหมว่าถ้าสมมติว่ามันมี log a ฐาน a แบบนี้นะครับ ฐานกับเลขที่กำลังเท่ากัน ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเอง ก็แปลว่า e log สี่ฐานสี่ตรงนี้มันมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าสามเท่ากับ x ได้เลยนะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าให้ a แทนเซตคำตอบของสมการนี้นะครับ ซึ่งคำตอบของสมการคือสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ แทนเซตคำตอบตรงนี้นะครับ ก็คือเลขสามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อแรกนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือข้อสอง ข้อสองนะครับ ก็คือให้ b แทนเซตคำตอบของอันนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสมการ exponential นะครับ แล้วในเรื่องของสมการ exponential ทำอย่างไรนะครับผมเรามาดูกันดูอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็ เราก็ลอกสมการก่อนมาเก้ากำลัง x บวกกับสามกำลัง x บวกหนึ่ง เท่ากับสามกำลัง x บวกสองบวกกับยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะนะครับ แล้วอีเก้าตรงนี้มาจากอะไรมันคืออะไรเก้าตรงนี้นะครับมันก็คือสามยกกำลังสองนั่นเองสามกำลังสองแล้วก็กำลัง x แบบนี้ บวกกับสามกำลัง x บวกหนึ่ง จะบอกว่าเลขชี้กำลังสองอันบวกกันนะครับสื่อถึงสื่อถึงอะไรครับสื่อถึง ตัวเลขสองอันนะครับผมยกกำลังมาคูณกันก็คือ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ ก็คือดูดูอย่างดูตามนะสามกำลัง x บวกหนึ่งแบบนี้มันก็คือสามกำลัง x คูณด้วยสามกำลังหนึ่งเห็นไหมว่าถ้าฐานเหมือนกันนะครับ แต่เลขชี้กำลังต่างกันนะครับถ้าเอามาคูณด้วยกันจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็แปลว่าสามยกกำลัง x บวกหนึ่งมันคือสามกำลัง x คูณกับสามกำลังหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะครับในทำนองเดียวกันนะครับดูฝั่งขวาสามกำลัง x บวกสองก็สามารถแยกร่างกลายเป็นสามกำลัง x คูณกับสามยกกำลังสองได้นั่นเองครับ แล้วก็บวกกับยี่สิบเจ็ด นั่นเอง และก็ในเรื่องของการยกกำลังแบบนี้นะครับมีวงเล็บและก็มี x อยู่ข้างนอกวงเล็บสามารถเอา เลขชี้กำลังนอกวงเล็บกระจายคูณหากับเลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บได้นะครับก็จะเป็นสามยกกำลังสองคูณ x บวกกับสามกำลังหนึ่งคูณกับ สาม x เขียนเป็นสามคูณกับสามกำลัง x ได้นะ ส่วนด้านขวาเป็นสามกำลังสองคูณกับสามกำลัง x ขอเขียนเป็นเก้าคูณกับสามกำลัง x เนาะเพราะสามกำลังสองได้เก้าแล้วก็บวกกับยี่สิบเจ็ด และเราก็ทำการย้ายข้างนะครับผมตอนแรกเป็นสามกำลัง สอง x เนาะ บวกกับสามคูณด้วยสามกำลัง x เอาตรงนี้นะครับผมมาหักลบก็จะเป็นย้ายข้างก็จะเป็นลบเนาะลบเก้าคูณด้วยสามกำลัง x ลบกับยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับก็คือย้ายข้างสมการมันจะได้ตัวเลขฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเลขศูนย์นั่นเองครับ แล้วไงครับผมวิธีการคำนวณเนาะ อีสามกำลัง สอง x ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่อีตรงนี้สามารถ สามารถบวกลบกันได้ หลักการสั้นๆนะครับผมก็คือว่าถ้าใครแบบว่ามองไม่ค่อยออกอะไรอาจจะมองเป็นก้อนเหมือนกันนะครับใช้เทคนิคเดียวกับลอการิทึมเลยมองเป็นก้อน หมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามองสามกำลัง x นะครับเท่ากับตัวแปร a นะครับ แปลว่าอะไรครับผม สามกำลัง สอง x อ่ะ สามกำลัง สอง x ก็คือแปลว่าสามกำลัง x เท่ากับ a ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าสาม สามกำลัง สอง x ก็เหมือนกับยกกำลังสองทั้งสองข้างครับเอาอันนี้ยกกำลังสองด้านซ้ายยกกำลังสองกับด้านขวายกกำลังสองก็กลายเป็นสามกำลัง สอง x ก็คือ a กำลังสองนั่นเอง เอาใหม่เนาะถ้าสมมุติถ้าเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายอะครับ ก็จะเป็นสามยกกำลัง สอง x ฝั่งขวาก็จะเป็น a กำลังสองนั่นเอง ตรงนี้นะครับ เราก็เอาการแทนแทนค่ายึกยือเป็นค่า a ครับ เป็นเทคนิคในการมองในการแก้สมการ exponential ก็ได้นะครับ ก็คือเรามองให้ สามกำลัง x เท่ากับ a แล้วก็ สามกำลัง สอง x เป็น a ยกกำลังสอง ก็จะได้ว่าอะไรครับผม สามกำลัง สอง x ก็คือ a กำลังสอง สามคูณด้วย สามกำลัง x ก็คือบวกด้วย สาม a ลบด้วย เก้าคูณสามกำลัง x ก็คือลบ เก้า a ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ ก็จัดรูปนิดนึงก็เป็น a กำลังสองลบ หก a ลบ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ และเราก็แยกสองวงเล็บนะครับ อ่า a กับ a เนาะ อะไร อะไรคูณกันได้ลบ ยี่สิบเจ็ด อะไรบวกกันได้ลบ หก สังเกตนะครับ ก็หาว่าอะไรคูณกันได้ลบ ยี่สิบเจ็ด อะไรคูณกันได้ลบ ยี่สิบเจ็ด มีตัวเลขสองตัวนะครับ คูณกันได้ลบ ยี่สิบเจ็ด บวกกันได้ลบ หก นะครับ ก็จำนวนสองจำนวนนั้นก็คืออะไรครับ ก็คือลบ เก้า กับ สาม นั่นเอง a ลบ เก้า กับ a บวก สาม ซึ่งถ้าเราแก้แล้วนะครับ เราก็ได้ว่า a ตรงนี้เท่ากับ ศูนย์ เนาะ ก็แก้สมการจะได้ a เท่ากับ เก้า กับ a เท่ากับลบ สาม และเราก็เอา e ตรงนี้นะครับ มาแทนคืน เพราะว่าสิ่งที่เราให้สมมุติเพื่อให้เราสามารถแก้สมการได้อย่างง่ายดายนะครับ คือเทคนิคการมองเป็นก้อน ตรงนี้ เราก็ได้ว่า a มีสองค่าคือ a เท่ากับ เก้า กับ a เท่ากับลบ สาม ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็เอาแทน a เท่ากับ สามกำลัง x คืนนะครับ ก็ได้ว่า สาม ยกกำลัง x เท่ากับ เก้า กับ สาม ยกกำลัง x เท่ากับลบ สาม ซึ่งสังเกตนะครับผมว่าฐานตรงนี้นะครับ มันเป็นจำนวนบวก จำนวนบวกยกกำลังอะไรก็ได้เป็นจำนวนบวกเสมอ เพราะฉะนั้น สามกำลัง x เท่ากับลบ สามนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ จะเหลือแค่ สามกำลัง x เท่ากับ เก้า ซึ่งเราก็ต้องหาว่า สามกำลังอะไรได้ เก้า อ๋อ เรารู้แล้วว่า สามกำลังสองเป็น เก้า นั่นเอง ก็จะได้ว่า x เท่ากับ สอง นั่นเอง ซึ่งไอ้ x เท่ากับ สอง ตรงนี้นะครับ ก็คือค่าของอะไรครับ ก็คือค่าของ b นั่นเองครับ เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าให้เอาผลบวกของสมาชิกทุกตัวใน A union B นะครับ A เป็น สาม B เป็น สอง เอาผลบวกรวมกันก็จะเป็น สามบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ห้า นั่นเองครับผมครับ ข้อนี้ก็เลยตอบช้อยสองครับ